บ้านไม้เอกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านก่อนจัดส่งให้ลูกค้ากันค่ะ บ้านขนาด6คูณ6เมตร ไซส์ยอดฮิต แบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ชั้นลอย 1 ห้องแต่งตัว 1 ระเบียงหน้าบ้านค่ะ เป็นบ้านเซตบันได 3 ขั้นสำหรับบ้านหลังนี้ใช้ลูกบันไดยาว 2 เมตร หน้าใหญ่มาก เดินเหยียบเต็มเท้า ราวบันไดข้างเดียว ผนังไม้ระแนง ไว้กันแดดกันลม ระเบียงขนาดเมตร50คูณ6เมตร เป็นระเบียงด้านยาว พื้นที่ใช้สอยหน้าบ้านค่อนข้างเยอะเลยค่ะ บ่าไม้หน้าบ้าน เราจะมีเก้าอี้ให้ 3 ตัวค่ะ ไว้นั่งชิลๆมองวิว หากไม่ต้องการใช้งานสามารถยกเก็บได้ค่ะ ที่นั่งแบบเรียบอีกหนึ่งชุด โครงสร้างบ้านหลังนี้เป็นงานไม้ทั้งหลัง ไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูบานเลื่อนคู่ เปิดเข้าไปจะเจอห้องโถง ชั้นลอยและห้องแต่งตัวค่ะ แบ่งสรรพื้นที่อย่างลงตัว สามารถ built-in ภายในได้สบายเลยค่ะ ผนังภายในจะเป็นงานดูราผสมงานไม้ มีประตูออกหลังบ้านให้สำหรับงานต่อเติมห้องน้ำห้องครัวค่ะ ไปดูห้องแต่งตัวกัน เดิมทีห้องนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ลูกค้าปรับเปลี่ยนใหม่ ใช้เป็นห้องแต่งตัวแทนค่ะ ไม่รับห้องน้ำในตัว ขนาดเมตร50คูณ2เมตร built-in เป็นตู้เสื้อผ้าได้สบายเลยค่ะ บันไดชั้นลอยจำนวน 7 ขั้น โครงสร้างแน่นหนา ลูกบันไดเหยียบเต็มเท้า สามารถทำเป็นที่นอนสำรองได้ค่ะ หรือจะจัดทำเป็นห้องพระที่เก็บของก็ได้เช่นกัน พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้าง ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ ชั้นลอยจะมีราวกันตกให้ สบายหายห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ ไปดูห้องนอนกัน ขนาด3คูณ4เมตร50กว้างมาก เป็นห้องนอนใหญ่ เซตหน้าต่างบานเลื่อนคู่ มีหน้าต่างวงกลมหน้าบ้าน1ชุด และด้านข้างอีก1ชุดค่ะ เพิ่มความมูจิมูใจ งานพื้นของบ้านทั้งหลังจะขัดแต่งลงสีลงเงาให้สวยเงาวับแบบนี้เลยค่ะ ฝ้าเพดานเป็นแบบงานไม้กับดูราตัดกันค่ะ ไม้ที่ใช้ในการสร้างเป็นงานไม้เนื้อแข็งเก่ารวมทั้งหมด ที่ทางร้านนำมาแปรรูปใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้จะทำการจัดส่งที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจร้านเราค่ะ สนใจติดต่อ 0871231040